โอ้ยดีใจจะโดนเปิดแล้ว
แหม18 ปีดีใจได้เปิด เนี่ยเปิดตั้งแต่14ไม่พูดเลย
ก็คุณแม่บอกหนูว่า18โอเคแล้วอะคุณแม่ หนูนอนไม่หลับเลยนะเนี่ย
แล้วลิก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 กันนะ
คือแบบคนมันจะเป็นสาวอะหนูส่องกระจก หนูใหญ่ขึ้น เหรอ คิดถึงบ้านแล้วเหรอ ตอนนี้อยู่ไหนอะ ปากซอยเหรอปากซอยเหรอ ไปรับนะ เซ็ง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  แค่นี้เหรอบอกแม่แล้วนะแค่นี้เหรอ แค่นี้นะบอกแม่แล้ว
เป็นไซนัสทำไมไม่รับ
เอาหนูซ้อม Happy birthday to you ซ้อมคีย์กัน Happy birthday to you Happy birthday Happy
แม่ขึ้นให้ก็ได้ลูก
คุณแม่หนูตื่นเต้น Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอ้ยตอนเด็กน้องเขาตกเตียงหรือเปล่า
ซ้อมคีย์อะค่ะ